เทรนด์สกินแคร์ปี สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรบ้าง มาฟังดรีมกันในคลิปนี้เลย Geo Skincare ด้วยความที่โลกประสบปัญหาสภาพอากาศแปรปรวน เราจึงต้องมองหาผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำให้ผิวเราแข็งแรง เพื่อต่อสู้กับความเยินของอากาศได้ค่ะ keyword ก็มีอยู่ว่า หนึ่ง Skin rewilding รักผิวรักตัวเองและต้องรักโลกไปพร้อมๆกันด้วยนะ สอง Barrier repairing เกราะปกป้องผิวที่แข็งแรงก็คือตัวแทนหมู่บ้านเลยค่ะ เพราะผิวจะดีได้ต้องเริ่มมาจากส่วนที่ทำหน้าที่ปกป้องมลภาวะเป็นพิษจากภายนอกที่แข็งแกร่ง Skin Barrier ที่ว่านี้ก็คือชั้น Stratum Corneum ที่อยู่ด้านนอกสุดของชั้นหนังกำพร้า มีเซลล์ Corneocyte และ Intercellular Lipids เรียงตัวเป็นโครงสร้างคล้ายอิฐกับปูน สกินแคร์ที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของเจ้าอิฐกับปูนที่ว่านี้ได้ เราก็ต้องมองหาพวก Ceramides Sodium P C A Polyglutamic Acid Amino Acid Complex และ Hyaluronic Acid สาม Skin Microbiome ร่างกายเรามีจุลินทรีย์และสิ่งมีชีวิตตัวเล็กหลายพันล้านตัว ซึ่งการที่เรามีซิมไบโอติกหรือว่าแบคทีเรียตัวดีประจำถิ่นในร่างกายเราเยอะในแบบที่สมดุล ก็จะส่งผลให้ Skin Barrier เราแข็งแรงไปด้วยค่ะ ส่วนผสมของสกินแคร์ที่เราต้องมองหาเพื่อเสริมสร้าง Skin Microbiome ก็คือ Bifida Ferment Lysate Polyglutamic Acid Squalane Vitamin C Aloe Vera Extract ดังนั้นเทรนด์ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ เราก็จะเน้นเรื่องของ skincare is self-care การดูแลผิวก็คือการดูแลสุขภาพ และสุขภาวะที่ดีนั้นต้องใส่ใจสิ่งแวดล้อม ให้ธรรมชาติหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับร่างกายเรา เปรียบเหมือนยาต้านพิษ antidote ลบล้างปัญหาผิวทั้งปวงที่เราเจอในปัจจุบันนี้ ต้องขอขอบคุณแบรนด์LaLaaCram ที่ให้โอกาสดรีมไปเป็นแขกรับเชิญในรายการไลฟ์สดครั้งนี้ด้วยค่ะ และใครที่อยากติดตามเรื่องเทรนด์สกินแคร์เพิ่มเติม สามารถติดตามดรีมได้ที่ช่อง Doctor DayDreamer